ข้าพเจ้านางสาวเมษาสินเนื่องจำนง ขออนุญาตเบิกตัวนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เข้ารับพระราชทานใบประกาศนียบัตรสำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2563 เด็กชายกิจจานัทยิ่งยง เด็กชายชาติพัฒน์มาสุข เด็กชายณัฐวัฒน์ราชเจริญดี เด็กชายปกรณ์บัวงาม เด็กชายปรีดีประทุมเมธ เด็กหญิงชนเนตรหล่อสิริรัตนากุล เด็กหญิงชุติมาประภาสิริสุรี เด็กหญิงณัฐภัสสรวรสายัน เด็กหญิงธัญจิราประชุมแพทย์ เด็กหญิงธัญชนกจิราก้องวานิช เด็กหญิงธัญรัตน์รุ่งสิทธิเมธีกุล เด็กหญิงธัญพิชาฤทธิกุลสิทธิชัย